ถึงนะ ถึงนะยี่สิบคนอ่ะถึงนะครับชายสิบหญิงสิบอ่ะไหวอยู่นะเชือกเราใหญ่อยู่ไม่ต้องกลัว เรามาอยากไปเสิร์ฟยูไซบูแอร์ซีเสีย เหลืออยู่บ่ เหลือเอามาเอามาเอามาใส่อีกสิบสองก็ได้มามาสักสองคนมาเอาครับชายสิบสองหญิงสิบสองแล้วกันนะครับ เพราะสีแสดไม่ครบ สิบสี่กับสีหลายพูด ครับเริ่มแล้วครับกีฬาประเภทสนุกสนานนี่แหละครับกีฬานี้ตัวสำรองก็สามารถเปลี่ยนตัวได้นะแดนเอาแดนไหนครับเอาแดนฝั่งนี้เอาแดนฝั่งนี้เอาสีฟ้าไปทางนี้ สีฟ้าฝั่งนี้ครับ เอาเช็คตัวผู้เล่นนะครับทีมละสิบสองนะครับชายหกเอ้ยชายสิบยี่สิบสองยี่สิบสี่คนนะครับปัดโทษเจ้าของแท้ นักกีฬาหยิบเชือกครับ หยิบเชือกนะครับหยิบเชือก เอานักกีฬาพร้อมนะครับนักกีฬาพร้อมสีแสดพร้อม สีฟ้าพร้อม ระวัง เอาละครับแล้วครับดูครับสีมาสีแดงไปปึ๊ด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 ลมแล้วเอาตัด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 โอ้ยแสนแสนเอาไปแสนเอาไปแสนฟ้าโอ้ยปึ๊ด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 ไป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  ไปโอ้ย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 เอาไปแสนมา สารอาหารโอ้โห โอ้
เซตแรกสีฟ้าครับชนะครับผม
กีฬาพร้อมนะครับเช็คตัวผู้เล่นแล้วนักกีฬาพร้อมเซตสองพร้อมจะไปการแข่งขัน นักกีฬาพร้อม ระวัง เอาละครับเซตสองเลยสีแดงแซงว่าไงแซงว่าไงแซงว่าไงเก็บตึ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 งแซงว่าไงแซงว่าไงตึงไว้ตึงไว้ยิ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 งไว้ โอ้ ยิงไว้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 เฮ้ยยิงไว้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 สองมือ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 ยิงไว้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 โอ้ยยิงไว้ยิงไว้ยิง ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ โอ้ โอ้ ยิงไว้เนี่ยก็มาอยู่ โอ้เรียบร้อยเอาพัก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 สุดยอดครับปล่อยแต่สีฟ้าไปกินก้อนมันกับเบิร์ดก้อนบ้ากับคอ มันสิพี่แห้งสูงเลย
อ่ะโซ่ โซ่แม่ได้โซ่โอ้ย
ไม่ได้เป็นกรรมการสีฟ้าเขาแค่นี้แล้ว
เป็นล่มแล้วเป็นล่มแล้ว
เดี๋ยว แม่พูดตามไปเหยียบเสียกลางคุณไปบอกเฮ้ย
อ่ะเป็นเป็นยังไง เก่งแล้วเก่งแล้ว
การมาเลยนะ
บ่จำเป็นต้องชนะดอกเฮาเตรียมทำเต็มที่แล้วโอเค
ผู้ใดมาเหยียบเสียกไว้ว่าฟังหนักเรียกดึงว่าไปเที่ยวแต่เนี่ย โอ้ยเอามัธยมมัธยม
อ่าเฮ็ดเต็มที่แล้ว
พร้อมยังมา
อ่าครับผม โอ้เวลาเก่งแท้ โอ้ยกับแบกน้ำหนักไว้ล่ะ สีฟ้ามีแต่ผู้สมบูรณ์เนาะพุ่นน่ะโอ้เอาเก่งเก่ง
ปันปันกันปันกันปันกันตายแล้วตายแล้วตัวตายแล้วสีแสดบ่แม่นเอาพ่อบ้านมาดึงน้ำบ่
สวัสดีก่อนจ้า ครับผมสวัสดีครับ
ใช่